สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่เกม Naruto ชิปเดน อะไรวะ Ultimate Ninja Storm 3 โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นด่านนี้ให้ดูครับ ไอ้ด่านที่ผมบอกผมไม่เอา part ที่แล้วอ่ะ ผมไม่อยากเล่นอ่ะ เดี๋ยวดูด่านนะครับ ด่านมันซ้ำๆอ่ะ มันไม่หนุกอ่ะ ว่าง่ายอ่ะ ชิปหายละ ขอปรับปุ่มแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็อันนี้เราจะมาเล่น ให้มันซูม โอเค มันชื่ออะไรนะเนี่ย คิบะ ไอตัวที่มันมีหมาครับ ชื่ออะไรวะ หมาชื่ออะไรวะ ชิกามารุ เอ้ยไม่ใช่ ชิกามารุเพื่อนมัน อะไรวะมันชื่ออะไรวะ เนี่ยไอหมาเมื่อกี้ครับ ดูนะครับ ด่านมันจะเหมือนเดิมเลย ดูดิ มันจะไม่ค่อยหนุกครับ ไอพวกนี้มันแบบ มันไม่เหมือนเราเล่นแบบไฟท์อ่ะ แบบสู้แบบไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับสู้แบบตัวต่อตัวของ อะไรอ่ะ ไอที่แบบ part ที่แล้วผมสู้กับใครวะ กับอาจารย์กับ ชิไอซากุระอะไรพวกเนี้ยครับ โอเค เราจะไม่อะไรละ เราจะ ผ่านเดียว ก็ NP นี่มันคือตังค์ผมอธิบายไปแล้วใช่ไหม อาจจะไม่สู้ครับ เพราะมันจะเสียเวลาครับส่วนมากอะถ้าสู้เนี่ย เพราะผมก็ไม่ได้เล่นโปรอะไรขนาดนั้น โปรนี่หมายถึงเก่งนะครับ ไม่ใช่แบบโกง โอเค เข้าใจเหมือนกันนะครับ มันวิ่งได้นี่หว่า ไปดิ นี่ขี่หมา มันชื่ออะไรวะ หมามันชื่ออะไรอะลืม บอกเลยว่าลืม โอ้โห ตังขึ้นหมื่นนะครับ ทำเป็นเล่น โอเค ซื้อนี่ก่อน 500จัดไป ไอ้ตรง collectible นี่เดี๋ยวค่อยนะครับ ตรงเนี้ยครับ มันจะแพงหน่อย เก็บไว้ที่หลังก็ได้ เพราะอันเนี้ยมันเป็นแค่แบบ สะสมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เลยแล้วนี่หว่า สะสมอ่ะ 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 ก็สะสมไง เออ ก็สะสมไง เออ กดอะไรวะ นี่ มันก็คือ เอาเป็นว่ามันแบบ สะสมอ่ะ เออ โอเค ก็สะสมมาแหละครับ สะสมแบบพวก wallpaper พวกอะไรพวกเนี้ย พวกวิดีโอ วิดีโออะไรอะ ท่าใหญ่อะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นที่สะสมมันนั่นแหละ โอเค story หนึ่ง เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เป็น เรื่องอะไรวะ อ๋อ ลืมบอกชื่อ chapter อ่านไม่ทัน เดี๋ยวจบอันนี้ก่อน ออกไปไอ้นี่ อะไรอะ Two member of the เอ้า ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน Two member of the Akatsuki ใครวะ ไม่รู้ครับ Akatsuki นี่ใช่ชิกามารุครับ นามสกุลมันอะ ผมก็จำไม่ได้ฮะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปดูละ นาโตะ เอ้า ทำไมเราสู้นาโตะได้ เอื้อ นี่ตัวนี้ผมเล่นไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมใช้ท่าใหญ่ของชิกามารุให้ดู นาโตะ นี่ โดนด้วย X สี่เหลี่ยม X O สี่เหลี่ยม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกัน ว่าไงก็ระเบิดเลยครับ เอาระเบิดไปพันรอบตัว เก็บเก็บเก็บ เอาเหรอ ทำร้ายผู้หญิงได้ไง เอาใช่ เชือก เฮ้ย มันหลบเหรอ เฮ้ย ต้องใช้เงา เฮ้ย เงาไม่ถึง โอ้โห เออ ขึ้นดิ โอ้ย ขึ้นเลย ก็ผมจะเล่นแบบโง่ๆนะครับ ผมโง่ อ๋อไม่ใช่ชิกามารุนามสกุลนาระ แล้วใครวะอาคาสึกิ ใครวะ ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ผมได้เอา อธิบายใน part ต่อไป เผื่อคนที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ แล้วใครจะคอมเมนต์วะ เออเว้ย พูดไปนั่น อ๋อ อันนี้ อ๋อ ผมเข้าใจในเรื่องละ อันเนี้ยเป็นตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอแสงอุตสาไอตัว ระเบิดอะมันชื่ออะไรไม่รู้ นี่ไง ตัวระเบิดชื่อไดอิดาระ และอีกตัวหนึ่งอะที่มันเป็นหุ่นเชิดอะชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ ตัวหุ่นเชิดไอไดอิดาระมันให้ เนี่ย เห็นว่าไอที่เป็นนกเนี่ย ทำจากดินเหนียว จะให้ไดอิดาระเนี่ย อ๋อ ซาโซริ ไอตัวหุ่นเชิดชื่อซาโซริ อันเนี้ยมันจะให้ไดอิดาระเนี่ย ไปเขาเรียกว่าอะไรอะถล่มหมู่บ้านของ
Let's see what he can do.
ใครอะ มันชื่ออะไรหมู่บ้านทรายอะ ผมก็จำไม่ได้ นึกชื่อไม่ออกอะ มันชื่ออะไรวะ ไอ้ที่เป็นเพื่อนนารูโตะที่มันใช้ทรายครับ กาละ เออ หมู่บ้านของกาละ ชื่อหมู่บ้านชื่ออะไรไม่รู้ เนี่ย ไอเนี่ยมันจะทำระเบิดดินเหนียวครับ ไประเบิดกลางหมู่บ้าน แล้วก็ตู้มเกิดเป็นโกโก้คัน ไม่ใช่แล้ว โอเค แท็กติกก่อน แท็กติก ตอนนี้ครับของเราเก็บตังค์ง่ายครับ ของมันยังถูกอยู่ แบงหลังนี่แม่งจะแพงหาแสงอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงครับ กาโกละ เอ้ย กาอาระ กาอาระกับใครวะ มันชื่ออะไรวะ นี่ไง นี่เป็นภาพของตอนที่ไดอิราระครับ เอาระเบิดเนี่ย ไประเบิดที่กลางหมู่บ้าน
Infiltration successful.
แล้วเจอกับกาละพอดี กาละตอนนั้นก็เป็นหัวหน้า เอ้ย เป็นไม่ใช่หัวหน้าดิ เป็นโฮคางิแล้วอ่ะ ไม่ใช่โฮคางิดิ มันชื่ออะไรวะ อะไรคางิสักอย่าง แต่เป็นคางิแล้ว โฮคางิของหมู่บ้าน ไอ้นี่นาโตะ
Sounds like we're
อ๋อ ไอ้นี่เพื่อนของกาลาชื่อคันคุโร่
That's as far.
ใช้หุ่นเชิดเหมือนกัน ก็ผมจะเล่าในเรื่องแบบมันงงๆหน่อยอ่ะ เข้าใจ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ก็นี้เป็นท่าทรายของกาลานะครับ นี่เป็นทรายระเบิด ไม่ใช่ดิ อะไรวะ ไปดิ อ๋อเอาหาตัวเองไม่เจอ เฮ้ย ชิปหายแล้ว นี่ L ฟึบ เราจะบินละ เฮ้ย L ฝั่งไหนวะ ลืม นี่เราบินได้เป็นไงล่ะ งงดิ ตาย เฮ้ยยังว่ะ เดี๋ยว อันนี้ใช้ท่าใหญ่ได้ป่ะไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ แต่ขอชาร์จก่อน น่าจะได้มั้ง ถ้าใช้ท่าใหญ่ได้เดี๋ยวผมใช้ เอ้า คันคุโร่ ไม่เป็นไรครับ ไว้ ด่านหน้า เนี่ยครับ แล้ว นี่เดี๋ยวเราก็สามารถ หนีไปได้ คือบางคนสงสัยองศาครับมันต้องเก่งอยู่แล้ว ไม่เก่งมันจะอยู่ได้ไงวะ นี่ฮะเราก็สามารถใช้ได้อิดาระแล้ว โอเค mission นี้เหลือเยอะปะเนี่ย เฮ้ย กดผิด กดผิด ต้องกดอะไรวะ นี่สามเหลี่ยม โอ้ ผมจะตัด chapter นี้เป็น 2 part ดีกว่า part เดียวไม่ไหวอ่ะ เครื่องมันนี่ อะไรความจำมันเต็ม อ๋อ โอเค มันให้เราเลือกใช่ไหม เฮ้ย อันนี้มันเป็นแบบ อะไร อ๋อ กาลายังใช้ไม่ได้นี่ เพราะกาลาใช้ได้มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด คอมเป็นคาคาชิใช่ไหม ตัวไหนแล้วยังไม่ได้เล่นมั่ง นี่ดีกว่า เนี่ยตะ สู้กับอาจารย์เลย Mission Start ไปดีครับ อุ้ยอาจารย์เหรอ ที่หนูจะกลัวเหรอคะ อาจารย์สู้หนูไม่ได้หรอก นี่ โหอาจารย์คะทำไมอาจารย์กากกันคะ อาจารย์ นี่เจอมวยอ่อนไป10 hit combo เลย L แป๊บ จัด โหอาจารย์ทำไมอาจารย์กากจังคะ โหอาจารย์นี่ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว อาจารย์ขอโทษหนูขอโทษ อาจารย์ ใจเย็นดิอาจารย์ เดี๋ยวหมดยัง จะใช้ท่าใหญ่ เฮ้ยนี่ท่าใหญ่ของฮินาตะครับอุ้ยไม่ได้เฮ้ยอีกที โหอาจารย์ใจเย็นๆ หนูจะใช้ท่าใหญ่เลยเนี่ย อาจารย์อย่ากวนตีนดิหนูต้องหนี อาจารย์ท่านี้อาจารย์หนูไม่สู้ท่าเนี้ย นี่อาจารย์โดนหนูแน่อาจารย์ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม X นี่ อาจารย์เจอมวยอ่อนหนู นี่คิติคอ5ครับ โหอาจารย์จิ๊บจิ๊บ อาจารย์จอกวะคะ โอเคเฮนาตะฮิวงะ นี่ได้เอ็ดเลย ได้ อะไรอ่ะ ช่างมันเถอะมุกนี้ไม่หาผมดูแล้ว ไม่เล่นดีกว่า
I can still do this!
โอเค story สิไปโลด
The Akatsuki got Gaara?
คาซุกิ ก็กันละ
Right. I just received word from the Sand.
ใครวะผมก็ยังงงอยู่คาซุกินี่คือใครวะ
Get Squad 7 to the Sand Village at once and give them all the backup they need.
The Sand Village หมู่บ้านกาละหมู่บ้านแห่งทรายเหรอ
All right, we're off to the Hidden Sand.
Hidden Sand
We're gonna find you.
กาละฉันจะไปช่วยนายเอง หรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้ที่ผมแปลได้เนี่ย บอกแล้วผมแปลไม่เก่ง เนี่ยครับแล้วดูนะมันจะเป็นด่านเดิมอ่ะด่านเมื่อกี้ที่ผมวิ่งให้ดูนะ นี่ผมอันกี่นาทีเนี่ย เดี๋ยวผมซอยคลิปแล้วกัน ซอยเป็น2คลิปน่าจะพออยู่ เบิดปะ เฮ้ยมันเปลี่ยนด่านแล้วนี่หว่า ทำไมตอนผมเล่นครั้งแรกมันด่านเดิมวะ ไม่เข้าใจว่ะ ทำไมอ่ะไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ หรือผมงงเองวะ ช่างมัน มันไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว วิ่งหนีครับ นี่ จัดตายกระจอกว่ะแค่เนี้ย ตายตายมันก็ด่านเดิมนี่ เออเนี่ยด่านเดิม เฮ้ยเฮ้ยตกตกยังไม่ตกเว้ย รอดอ้าวตรงนี้มันต้องมีคนจำได้ จัดดีไปตาย ตาย ตายไป นี่ นี่ตายตายอย่างนี้ตายปล่อย จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียว นี่ วิ่งผ่านมาทิ้งซากุระเลย
Mission accomplished.
โอเคมี 17,000 แล้วครับโอ้โหแป๊บเดียว ผมไม่ได้ใช้เลยตัง เล่นอย่างเดียวตังไม่ใช้
We have to pass through this forest and the desert, then we'll find the hidden sand.
Hurry it up!
อะไรไม่รู้เหมือนจะรีบมาก เหมือนจะไปแบบช่วยซากุระเอ้ยไม่ใช่ซากุระมันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะ ชื่อกาละ เออแม่งแก่ละสมองเริ่มเลือน อะไรวะเลอะเลือน
Finally made it.
นี่ต้องหา ผ้ามาเช็ด
The sand is just...
เนี่ยบอกแล้วไม่หามันหาตรงไหนวะ หรือถ้าหาช่วยขำด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง เฮ้ยนี่ด่านซ้ายว่ะ เอาจะต่อยอันนี้ เออ เฮ้ยเก็บนี้ด้วยไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคไปต่อ อ๋อต่อยทำไมอ่ะนี่ไม่ต้องต่อยนี่หว่า ระเบิด มาหมดเลยทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ ไป ตายเอ้ยโอ้โห แล้วถ้าถามว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เป็นรูปดาวกระจายใหญ่ๆนี่มันคืออะไรนะครับ มันคือก็ดาวกระจายมันเป็นตัวปล่อยกับดาวกระจายอ่ะ เดี๋ยวอยู่ๆมันก็มาเดี๋ยวอยู่ๆมันก็ไปอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม โอ้ย โทษทีจาน อะไร โอ้ รำคาญจริงเว้ย และตัวเนี้ยครับ มันจะอยู่มันก็จะอะไรหายตัวมา มันจะวาร์ปมา เห็นไหมครับ ไอตัวที่มันลอยอยู่บนฟ้าเมื่อกี้ มันจะวาร์ปมาปล่อยดาวกระจายแล้วมันก็ไป แค่นั้นแหละครับ จะถึงยังวะ ระเบิดอีกแล้ว มันจะสรรหาระเบิดมาจากไหนวะ ไอที่เป็นยันอันใหญ่ๆเมื่อกี้มันก็คือระเบิดแหละครับ ระเบิดมันจะเด้งไปเด้งมา จริงแล้วเราต้องไอ้นี่
Mission accomplished!
เรียกว่าอะไรอะปาดาวกระจายไปแล้วมันจะระเบิดก่อนที่เราจะไปถึง แต่ บางทีก็ลืม ไม่ใช่บางทีทุกทีเลย 20,000 แล้วอ่ะ โอ้โห ดู 22,000 อ่ะ ตังอ่ะแป๊บเดียว นี่ถึงหมู่บ้านกาลาละ นี้บากิเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Thank you for coming.
หัวหน้าหน่วยอะไรสักอย่างอ่ะของหมู่บ้านกาลาเป็นคนแบบ ช่างมัน เถอะ
Sorry to keep you waiting.
So what's up with Gaara? What happened to him?
กาลาเป็นไงมั่ง
As much as it pains me to say this, he was taken by the Akatsuki.
ช่างมัน ช่าง มันแปลไม่
A search party spotted them heading toward the land of Rift.
ออก ผมแปลได้ผมก็แปลได้แค่บางอันอ่ะ
But
บางประโยคอ่ะ
I appreciate that. Naruto, Sakura, I have to contact the Leaf Village.
อันนี้ไม่ได้อ่ะ ช่างมันครับ งั้นผมไม่แปลหรอก เพราะแปลไป ถ้าสมมติผมแปลไปเงี้ย ผมแปลได้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งผมไม่ได้ พอผมแปลอีกอันหนึ่งมันก็ขาดตอน มันก็ไม่สนุกดีครับ ถูกป่ะครับ ถูกดีครับ ตอบว่าถูกดีครับ โอเคครับ <laughs> เหมือนบังคับ เหมือน คนขายโรตีครับ นั่นมันบัง ไง เล่นเองตบเองได้ เป็นไร เป็นไรไป sound effect ไม่ใส่ด้วย คุณดี้ เอาเถอะ เล่นอะไรดีครับ นี่เลย random ง่ายดี นี่ อ๋อ เป็น 10 10 เป็น 10 10 มาเป็น 10 10 เลย ไม่ใช่ นั่นมัน 10 10 เอ้ย นั่นมัน 10 10 เอ้ย อะไรวะ เล่นเองงงเอง ช่างมัน The Do จัด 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 ตาย ตายดิ เอ้า ลุกเหรอ ลุกทำไม ใครให้ลุก ยังไม่ได้เรียกเลย นอน ลุกอีก แล้วเหรอ ฮะ กวนตีนนี่ เอ้ากวนตีนนี่บอกอย่าลุก เอ้าจะหนีไปไหนล่ะ มาให้ตีซะดีๆ เออ เด็กไม่ดีเนี่ย บอกให้นอนไป บอกให้นอนก็นอนดิ ตอนจะนอนไม่นอนเว้ย เดี๋ยว จัด ตาย เอ้ย เล่นเหรอ เถียงเหรอ เถียงใช่ไหม เถียงใช่ไหม ได้เถียง เอ้า กดเลยผิดอ่ะ อ๋อ กดผิดด้าน ไม่เป็นไร รอบหน้ากดใหม่ได้ จะกด O ไปกดสี่เหลี่ยม นี่ครับ เป็นท่าใหญ่ โห ถ้ามันจะมีดเยอะอะไรขนาดนั้นก็เอาเหอะ เอาที่สบายใจอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเป็นท่าธรรมดานะครับ อันนี้มันจะเป็น เครื่องอะไรอะ เป็นเสกไออันของใหญ่ๆขึ้นมา มันเรียกอะไรวะ เป็นแบบคล้ายๆลูกตุ้มอะ ลูกตุ้มอันใหญ่ๆ เมื่อกี้ถ้าผมเห็นแวบๆ แวบๆ แวบๆ 24,000 แล้วครับ
I can still do this!
ก็ โอเคครับ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวครึ่งทางไว้ต่อ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ที่กรอบสี่เหลี่ยมที่มีคำว่า Subscribe อยู่ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ
We built this house. We built this house.